สวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกแต่เช้าเหมือนเดิม เดินมั่วครับผม เดินมั่ว เห็นตัวกินดอกยูคาอยู่ แต่เงี้ยคอจนเจ็บคอก็เดินเดินมั่วเลย ต้นพวงนี้ยังไม่ได้ดูครับ เลยเดินเดินเดินมาตามคะแนนนี่ ตามคะแนนนี่ เจอแล้วครับ <laughs> ดูตามป่ายูคา เจอแล้ว แต่รังไม่ใหญ่รังไม่โต มันซุกซ่อนอยู่ นั่นนะครับผม นี่ตรงนี้ เล็กๆครับผม เท่าลูกมะพร้าวนี่แหละ เท่าลูกมะพร้าวนี่ มันต้องข้ามคลองไปครับถ้าจะไปดูใกล้ๆ แต่ไม่ไปแล้วดูแล้วมันรังเล็กครับผม เท่าลูกมะพร้าวเนี่ย ไปหารังใหม่ต่อครับผมก็เดินดูจากคะแนนตรงนู้น แล้วก็เดินลัดป่ามันมาจะดูในป่าพวงเจอแล้วครับรังสองนู่น แยงตะวันนิดนึง นั่นแหละ นี่นี่ ไปดูใต้ต้นครับผม ถอยมา มุมนี้ นู่นครับผม ใช้ได้แล้วครับใช้ได้แล้ว แต่กิ่งมันเล็กต้องเอาเชือกไปผูกไว้แล้วฟันครับผม ไปครับต้นที่ดูผึ้ง เราก็เดินออกมาตามทาง ก็เห็นดูอยู่นะครับ นู่น สั่นหน่อย พอขยายแล้วมันจะสั่น นี่ นี่ เดินลอดใต้ท้องไม่เห็นเออ สามรังนะครับผม สามรังต้นพวงสูงๆเลยครับผม นู่น อยู่ต่ำอีก นี่ นี่ยังต่ำอีกรังหนึ่ง ต้นนี้สองรังครับผมปลายรังหนึ่งต่ำรังหนึ่ง สองรัง เป็นสามรังนู่นสี่รังเล็ก เดินมาเมื่อกี้ไม่เห็น ใบมันบัง เออไปไปไปทำครบครับผม ต้นนี้สองรังครับผมไปไปไป เนี่ยต้นนี้สองรัง บนยอดรังหนึ่งแล้วลงมาต่ำนี้รังหนึ่ง มาดู สองรังนี่ นี่รังนี่ นู่นรังหนึ่ง น่าจะโดนไปแล้วนะครับผม มันเอลเอลแหว่งแหว่ง น่าจะโดนไปแล้ว มัน เอลเอลครับผม นู่นก็เหมือนกัน น่าจะโดนไปแล้วไปทำครบไป จัดรังนู้นเลยครับรังนู้นสูงไม่มีใครกล้าขึ้น ไปครับผม อะไรมันจะดงผึ้งขนาดนั้นพี่น้อง นู่นต้นนู้นสองรังที่ว่าเหมือนเขาตีไปแล้ว ต้นนู้นที่ที่จะไปตี เดินหาหญ้าหญ้าได้แล้วจะไปเอาใบไม้มาคลุมเดินนี่ <laughs> มันดงผึ้งชัดๆครับผมนี่ นี่รังหนึ่ง แล้วก็นู่นรังหนึ่งครับผม นู่น นู่น <laughs> โอ้โหดงผึ้งชัดครับ รังเล็กนี้รังเล็ก น่าจะอ่อนทั้งนั่นแหละครับอ่อน เดี๋ยวหาหญ้าไปทำครบครับผม หาใบไม้เนี่ย หาใบสะเดาเนี่ยทำครบ หักแรงไม่ได้ เดี๋ยวผึ้งแตก ไปครับผม มาใกล้ถึงแล้วครับผม โอ้ยเหนื่อย ก็สรุปแล้วน้ำไม่มีครับผม น้ำไม่มีแต่รังขาว รังอ่อนขอเลยครับผม ได้ฟัน ได้ฟันเก่งครับผมมันเล็กจริงเล็ก มองมาจากข้างใต้เหมือนมีน้ำ ไปครับผม ขอเลยครับ ได้แล้วครับผม ไม่มีน้ำ น้ำไม่มี รังขาวลูก หัวหน้าไม่มีแล้ว ไปครับผม รวยครับผมขอบคุณครับผม โอ้ยไม่ไหวไม่มีน้ำ แถมสูงด้วย เห็นรังนี่มันใหญ่กว่าเขา ไปสองรังตรงนู้นเนอะ เราก็ปาดน้ำไปแล้ว ครับผม แล้วก็สองรังน้อยเนี่ยในป่าโยคาก็รังอ่อน รังอ่อน อยู่รังหนึ่งอยู่คะแนนตรงนี้ คะแนน ที่เขาหยอกกระโพดมา แล้วก็รังน้อย มีรังนี้เลยใหญ่กว่าเขาครับผม มองดูข้างล่างคิดว่ามีน้ำ ไปไปลงลุย ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม นี่แหละการหาอยู่หากิน เสี่ยงเสี่ยง ก็ให้ระมัดระวังกันครับผมผมก็ระวังอยู่ แต่มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แค่นั้นแหละ เราดูดีๆครับผม ไปลงกันครับผม ค่อนข้างจะ สูง แต่เหนื่อยขอพักก่อน ฟันชึบแรกออกมาต่อยเลย ควันไม่ค่อยมี <laughs> ยามอื่นไปลงกันครับ